สวัสดีค่ะโอเค สวัสดีค่ะทุกคนคุณน้อสวัสดีค่ะ มาแล้วนะ ก่อนที่นักลงทุนจะหาเงินเข้ากระเป๋านะคะ บนตลาดหุ้นไทยนะ มีสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกทุกคนก่อนนะคะ ก็คือวิธีการนะคะ หรือ process ที่ถูกต้องในการลงทุนบนตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะ นักลงทุนเนาะ การที่นักลงทุนจะซื้อของบนตลาดหุ้นได้เนี่ย นักลงทุนต้องมีบัญชีหลักทรัพย์ก่อนย้ำนะ บัญชีหลักทรัพย์ไม่ใช่บัญชีเงินฝากคนละเรื่องกันนะ เอาเน้นๆนะ บัญชีหลักทรัพย์หรือว่าพูดภาษาคนคือบัญชีหุ้นนะคะ หรือว่าบัญชีกองทุนเนาะ มันถูกเรียกว่าบัญชีหลักทรัพย์เนาะ และนักลงทุนก็ต้องใช้แอปพลิเคชันเนาะ หรือว่าใช้ตัวกลางนะคะ ในการเข้าไปซื้อหุ้นนะคะ เข้าไปซื้อหลักทรัพย์เนี่ยนะคะ บนตลาดหลักทรัพย์ไทย ครูเคยทำ EP ไว้ EP 64 เนาะ วิธีการซื้อหุ้นธนาคารนะคะ เพื่อรับเงินปันผลบนแอปดามเนาะ ถ้าใครอยากซื้อบนแอปดามกลับไปดูที่ EP 64 นะ ใครเป็นมือใหม่ไม่เคยเริ่มต้นลงทุนไม่เข้าใจหุ้นเลย คุณกลับไปดู EP 64 ครูจะอธิบายอย่างละเอียดเนาะ แต่ EP นี้นะคะนะครูจะอธิบายเพิ่มนะคะว่าครูครับถ้าผมไม่อยากซื้อผ่านแอปดาม ผมอยากซื้อผ่าน The Original นะ ซื้อผ่านเครื่องมือนะคะ หรือแอปพลิเคชันดั้งเดิมนะคะ ของตลาดหุ้นไทยเนาะ นักลงทุนก็สามารถไปซื้อขายหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นปันผลนะ หุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยนะ หรือว่าสิ่งที่ครูกำลังจะพูดถึงในสัปดาห์นี้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน Streaming นะคะ นักลงทุนแอปพลิเคชัน Streaming นะคะ นักลงทุนเป็นของตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นแบบทางการนะ Official อะนะ นักลงทุนถ้าไม่จำเป็นนะคะ ซื้อผ่านแค่ 2 แอปนี้นะคะ แอปอื่นอาจจะได้ InnovestX ก็ต้องมาซื้อที่ Streaming เหมือนกันเนาะ มี Liberator ซื้อได้นะคะ แอปพลิเคชันที่ผ่านการรับรองจากกลตถึงสามารถซื้อหุ้นไทยได้เท่านั้น เอา Original เลยนะคะ ก็คือแอป Streaming นะคะ แอป Streaming ใช้งานยังไงครับครูเนาะ ประเด็นที่1เนาะ ใครยังไม่เคยซื้อหุ้นไทยผ่านแอป Streaming เนาะ นักลงทุนเข้าไปโหลดก่อน ไปโหลดแอป Streaming นะคะนะ ผ่าน Apple Store หรือว่า Google Play นะ ดูดีๆนะคะ ระวังโดนหลอกลวงนะคะ มันต้องเป็นของ Settrade Company Limited เท่านั้นนะคะ นักลงทุนดูดีๆนะ ต้องเป็นของ Settrade นะคะ ตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะ Company Limited เท่านั้นเนาะ แล้วนักลงทุนก็นะคะ กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะคะ นักลงทุน จากนั้นพอดาวน์โหลดมาปุ๊บนะคะ ไม่ใช่ว่าโหครูครับผมดาวน์โหลดแอป Streaming แล้วผมจะเข้าไปซื้อได้นะคะนะไม่ได้นะคะ นักลงทุนเนาะ เมื่อนักลงทุนดาวน์โหลดแอป Streaming มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชีหลักทรัพย์หรือว่ายังไม่มีบัญชีหุ้นนะคะ นักลงทุนต้องเปิดบัญชีหุ้นก่อนเปิดพอร์ตนั่นแหละนะ ภาษาคนก็คือเปิดพอร์ตเนาะไปเปิดพอร์ตหุ้นก่อนนะคะ วิธีการเปิดพอร์ตนะนักลงทุนก็เปิดผ่านแอป Streaming มันนี่แหละนะคะ เปิดในนี้เลย <laughs> เอาให้มันจบกันตรงนี้นะคะ ให้มันจบในแอปเดียวนะคะนะ ตรงข้างล่างนี้นะเมื่อนักลงทุนเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชัน Streaming นะคะ นักลงทุนเนาะ มันก็จะมีให้เรา Open Account นะ ไม่มีภาษาไทย โทษ ไม่ใช่ความผิดครูนะ แอปมันไม่มีภาษาไทยนะคะ แอป Streaming ไม่มีภาษาไทยเนาะ Open Account ก็คือเปิดบัญชีหลักทรัพย์นะคะ นักลงทุนก็กดไปตรงนี้เลยเนาะ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกนิดหนึ่งนะคะเขาให้เราเลือกว่านักลงทุนจะเปิดบัญชีหลักทรัพย์กับที่ไหนล่ะนะ จะเปิดกับโบรกเกอร์ไหนโบรกเกอร์นะคะ มาภาษาอังกฤษเรียกว่า security broker <laughs> คำเนี้ยนะ ถ้าไม่ใช่คนการเงินนะคืออะไรครับครูนะรปภ.
โบรกเกอร์หักรปภขาหักหรือเปล่าไม่ใช่นะ ปกติแล้วในทางการเงินเนี่ยนะคะเราจะเรียกสินทรัพย์ทางการเงินว่า security นะคะเป็นพวกหลักทรัพย์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นใบหุ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้หรือว่าตราสารอนุพันธ์พวกนี้มันจะถูกเรียกว่า security ทั้งหมดเนาะเอาเป็นว่า security แปลว่าหลักทรัพย์ทางการเงินแล้วนะเป็นสินทรัพย์ทางการเงินเนาะ broker นะคะคือตัวกลางนะคะนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนายหน้านะคะในการซื้อขายนะคะสินทรัพย์ทางการเงินเนาะเราก็ไปเลือกบัญชีหลักทรัพย์ก่อนไปเลือกโบรกเกอร์ก่อนนั่นแหละนักลงทุนเนาะนักลงทุนกดตรงนี้เข้ามาปุ๊บก็กดตรงนี้ว่าจะเลือกใครเนาะจริงไหมมันก็จะมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะนะภาษาหุ้นอีกแล้วนะคะนักลงทุนเนาะไม่มีชื่อภาษาไทยแล้วก็ไม่มีชื่อเต็มนะคะนะทีนี้ครูครับเราจะเลือกหลักทรัพย์ไหนดีครับนะสำหรับคนนะคะที่ไม่เคยแบบเปิดพอร์ตหุ้นมาก่อนเนาะจริงๆคุณเปิดได้หลายพอร์ตเนาะแต่ว่าเอาพอร์ตแรกในชีวิตของคุณแล้วกันเนาะครูแนะนำให้นักลงทุนเปิดพอร์ตหุ้นนะคะเอาที่คุณมีบัญชีธนาคารเอาง่ายๆอย่างนี้นะอย่าเพิ่งคิดเยอะนะคุณมีบัญชีธนาคารไหนนะแอปพี่แบงค์ม่วงนะ SCB ใช่ไหมคุณก็เปิด InnovestX นะ SCB มันต้องเปิด InnovestX นะสัญลักษณ์คือ InnovestX ตรงนี้นะคะอันนี้คือบริษัทลูกนะคะของ SCBX Group นะคะ InnovestX นะคุณก็ไปเปิด InnovestX ได้เนาะถ้าคุณมี กสิกรกสิกรไทยแบงค์เขียวนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ KS นะคะกสิกร Security นะคะนะก็คือหลักทรัพย์กสิกรไทยเนาะถ้านักลงทุนอยากใช้ของ KKP นะคะอันนี้ KKPS นะคะมีบัญชีของเกียรตินาคินภัทรนะคะนะก็ไปใช้ KKPS ได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นบริษัทลูกนะคะของเกียรตินาคินภัทรเหมือนกันเนาะแต่ว่าแยกออกจากดามนะคะอันนี้เป็น The Original นะเป็นบริษัทหลักทรัพย์ Original ของเกียรตินาคินภัทรนะคะถ้านักลงทุนมีบัวหลวงบัวหลวงนะ แบงค์ม่วง ไม่ใช่แบงค์น้ำเงินนะคะบัวหลวงนะคะก็ไปเปิด BLS เนาะ BLS ย่อมาจากบัวหลวง Security นะคะนะนักลงทุนเนาะเอาที่เรามีนะเอาแบงค์ที่เรามี KF ก็มีนะคะก็มีกรุงศรีอะไรแบบนี้นะคะเอาบัญชีแรกก่อนคุณมีบัญชีธนาคารที่ไหนนะคะคุณก็ไปเปิดหลักทรัพย์นะคะที่เป็นบริษัทลูกของธนาคารนั้นๆเพราะว่ามันจะได้ผูกบัญชีกันง่ายๆหน่อยนะแล้วแต่เลือกเลยนะโอเคนะมีบัญชีแบงก์กรุงเทพมีบัญชีแบงก์กรุงเทพก็ไปเปิด BLS บัวหลวงเนาะมีบัญชีกสิกรกรุงศรีก็ไปเปิด KF นะ KF เนาะ KF Security หรือเปล่านะมีกสิกรกสิกรไทยมีกสิกรไทยเนาะคุณก็ไปเปิด KS KS ก็คือกสิกรไทย Security เนาะ SCB ถ้าคุณมีบัญชี SCB นะคุณก็ไปเปิด InnovestX นะมีอะไรอีกนะพอยังนะพอแล้วKKP นะคุณมีเกียรตินาคินภัทรคุณมีแบงก์ KKP นะคุณก็ไปเปิด KKPS ตัวนี้นะคะเลือกเอาตามแบงก์ใหญ่ไปก่อนเลือกตามแบงก์ใหญ่ไปก่อนเนาะโอเคไปเลือกเอาเนาะสมมุติว่าคุณมีธนาคารกสิกรไทยครูก็จะเลือก KS เนาะนักลงทุนเนาะแล้วพอครูก็จะเข้ามามันก็ครูก็จะกดเลยกดเลือก KS ปุ๊บนะคะเขาก็จะเข้ามาที่เปิดบัญชีนะคะ KSE Account Opening นะคะเปิดบัญชีหลักทรัพย์นะคะของกสิกรไทยดูดีๆนะสัญลักษณ์นี้คือ K Security เห็นป่ะนักลงทุนนะนักลงทุนหลายคนน่ะชอบสับสนระหว่างบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นบริษัทลูกของธนาคารนะกับธนาคารจริงๆนะคะอันเนี้ยนะคะคือบริษัทหลักทรัพย์ที่เป็นบริษัทลูกนะคะของกสิกรไทยเนาะ KSK Security เนาะหลักทรัพย์กสิกรไทยสมัครเปิดบัญชีใหม่ก็ไปกดซ้านะแบบนี้เดี๋ยวนี้เปิดง่ายเปิดแป๊บเดียวเมื่อก่อนเปิดโคตรยากเลยนะเมื่อก่อนเปิดบัญชีหลักทรัพย์อ่ะ ขอทานสคริปต์ครูด้วยจำได้นะ <laughs> บัวหลวงขอทานสคริปต์ครูด้วยนะเพราะว่าครูเปิดเร็วนะคะเปิดแบบ20หรือว่าก่อน20เนี่ยนะคะเขาต้องการแบบสมัยก่อนมันต้องการันตีว่าคุณมีความรู้เรื่องพวกนี้จริงๆนะ <laughs> ถึงจะเปิดได้โอเคนะคะจากนั้นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องเตรียมนะคะไม่ว่านักลงทุนจะเปิดกับหลักทรัพย์ไหนก็ตามเนาะ1คือบัตรประชาชนนะคะคนไทยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าเป็นคนไทยมันสามารถเปิดผ่านออนไลน์ได้เลยแต่ถ้านักลงทุนเป็นนักลงทุนต่างชาตินะคะมันจะเปิดออนไลน์ไม่ได้นะคะมันต้องไปเปิดที่สำนักงานนะคะหรือว่าไปเปิดที่แบงค์นะคะเพราะว่าเขาต้องเอาพาสปอร์ตกับพวก work permit นะคะไปยืนยันว่าคุณเนี่ยมีหลักมีแหล่งในการที่มันแบบเข้ามาลงทุนในประเทศไทยจริงๆเนาะแต่คนไทยก็สบายใจได้คุณก็ใช้บัตรประชาชนนะคะใช้บัญชีธนาคารนะคะที่คุณมีนะคะเพื่อที่เอาไว้โอนเงินหรือว่ารับเงินปันผลหรือว่าเอาโอนเงินเข้าโอนเงินออกในพอร์ตนะคะต้องเป็นบัญชีธนาคารไทยนะคะแล้วก็นักลงทุนต้องมีเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์โทรศัพท์ไทยนะคะเพื่อที่จะทำการยืนยันพวก OTP ต่างๆเนาะรวมถึงอีเมลค่ะเพื่อที่จะทำการส่งนะเอกสารต่างๆอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะนักลงทุนเนาะเตรียมข้อมูลแค่นี้บัตรประชาชนนะบัญชีธนาคารไทยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลเนาะครูครับเปิดบัญชีเริ่มต้นใช้เงินเท่าไหร่ไม่มีเลยไม่ต้องเสียตังค์นะขั้นตอนนี้คุณยังไม่ต้องเสียตังค์อะไรทั้งนั้นนะคะนะไม่ต้องกังวลนะคะเปิดให้ได้ก่อนนะคะนักลงทุนพอเปิดเสร็จแล้วเนาะนักลงทุนก็เข้ามานะคะเอา username เอา password นะคะนะมาล็อกอินในแอปพลิเคชัน Streaming นะคะนักลงทุนประเด็นที่1ก็คือนักลงทุนก็ต้องเลือกก่อนว่านักลงทุนเปิดหลักทรัพย์กับอะไรจริงป่ะเมื่อกี้เปิดกับกรุงกสิกรจริงป่ะนักลงทุนก็ไปเลือก KS ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปเลือกใส่ username เนาะปกติแล้ว username มันก็จะเป็นเลขที่พอร์ตของเรานะเป็นตัวเลขนะคะนะ6ตัว7ตัวนะคะแล้วแต่นะคะแล้วก็ใส่ password นะคะที่ได้ตั้งไว้นะคะจากนั้นนักลงทุนก็กด login นะเพื่อที่จะเข้าแอปพลิเคชัน Streaming นะคะนักลงทุนไม่ได้ยากหรอกเนาะเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ <laughs> มันจะงงๆหน่อย <laughs> ครูเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบไม่เคยเล่นหุ้นมาก่อนนะเคยเข้าแต่แอปธนาคารครับครูเคยซื้อแต่กองทุนผ่านแบบหน้าสาขาครับครูเนาะไม่เคยเล่นหุ้นเนาะเห็นหน้านี้ก็ตกใจแล้วนะเข้ามาเป็นไบโพล่านะเวลามันสีแดงก็คือหุ้นมันตกจริงไหมก็เครียดนะเวลาหุ้นเขียวก็จะดีใจนะคะอย่าเอาใจไปผูกกับมันมากนะคะนักลงทุนโอเคหน้านี้นะคะเป็นหน้าแรกนะคะของหน้าตลาดหน้าของแอปพลิเคชัน Settrade เนาะเป็นหน้าแรกเลยค่ะนักลงทุนเนาะทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อนักลงทุนเข้ามาหน้าแรกแล้วอะนักลงทุนยังไม่เสียตังค์นะใจเย็นๆก่อนยังไม่ได้เป็นอะไรเนาะนักลงทุนต้องทำการเติมเงินนะคะเข้าไปในพอร์ตก่อนเนาะไม่งั้นนักลงทุนจะซื้อหุ้นไม่ได้นะคะโดยปกติแล้วนะคะการเติมเงินนะคะของครูใช้พอร์ตหลักของครูอยู่บัวหลวงนะคะนะครูก็จะมีแถบข้างล่างตรงนี้นะคะเป็นแถบของบัญชีเป็นแถบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนอ่ะใช้หลักบัญชีหลักทรัพย์ของใครครูใช้บัวหลวงนะครูก็กดตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันนะคะให้ครูกดฝากเงินแล้วก็ถอนเงินนะคะในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะเหมือนกันมันจะคล้ายๆกันนักลงทุนก็จะสามารถที่จะถอนเงินหรือว่าฝากเงินนะคะเข้ามาในพอร์ตนะคะผ่านตัวฟังก์ชันที่อยู่แถบข้างล่างนะคะของแอป Streaming ฝากเงินเข้ามาก่อนฝากเท่าไหร่ครับครู1,000ก็ได้ <laughs> นะ30 บาทก็ได้แล้วแต่ปกติมันมีขั้นต่ำ 3,000 5,000 3,000 5,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ50 ล้านคุณก็ใส่มานะคะนะ ใส่มาอยากใส่เงินในพอร์ตเท่าไหร่คุณก็ใส่เงินลงมาในพอร์ตเนาะเข้าหน้าแรกไม่ต้องตกใจตั้งสติไว้นะคะคุณยังไม่เสียเงินเนาะเติมเงินเข้าไปก่อนนะคะเติมเงินแล้วขาดทุนอันนี้คุณจะเสียเงินนะแต่ว่าตอนแรกอะตอนที่มันเติมเงินคุณยังไม่เสียตังค์นะคะนักลงทุนโอเคค่ะถัดมานะคะ step ต่อมาก็คือถ้าคุณอยากมีตังค์ในพอร์ตแล้วนะอยากซื้อแล้วนะคะวันนี้ฟังครูพูดนะคะ3ตัว4ตัวนะฟังคลิปเก่าครูพูด3ตัว4ตัวอยากซื้อแล้วนะคะนะ โอเคนะคะคุณก็สามารถไปซื้อหุ้นนะคะในแอป Streaming นะคะเข้ามาที่หน้าแรกของแอป Streaming นะคะนักลงทุนเนาะกดที่แถบข้างล่างตรงนี้เห็นป่ะเห็นแถบข้างล่างตรงนี้ป่ะนะเวลาเราเล่นแอปอะนะแล้วเราแบบตั้งสติไม่อยู่อะไม่ต้องตกใจนะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Navigator มันจะมีลำดับความคิดอยู่ในแถบสำคัญสำคัญนะคะนะโอเคนะแอป Streaming นะนักลงทุนอยากซื้อหุ้นนะไปกดตรงนี้นะไปกดตรง buy กับ sell ตรงนี้นะคะนักลงทุนเนาะมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ มามันจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะนะใครเคยลงทุนในตลาดหุ้นรู้อยู่แล้วจริงไหมนะคะนะระวังกดผิด <laughs> จะ buy เป็น sell จะ sell เป็น buy <laughs> ต้องเคยเกิดขึ้นทุกคนนะใครเล่นหุ้นอยู่แล้วต้องเคยเกิดเหตุการณ์นี้นะคะจะ sell เป็น buy จะ buy เป็น sell เนาะตั้งสติดีๆค่ะนักลงทุนเนาะสีฟ้านะคะคือเราอยากจะซื้อนะคะสีชมพูนะคะคือเราอยากจะขายนะคู่เนี่ยประจำเลยนะว่าบางทีแบบต้อง cut แล้วหรือว่าต้องแบบต้องขายทำกำไรตอนมัน peak แล้วเนี่ยนะคะน้ำมือลั่นนะคะแทนที่จะเปลี่ยนไปเป็น sell นะคะครูก็ buy ต่อ <laughs> กู สภาพนะอยากขายออกกลายเป็นซื้อแล้วค่ะแล้วก็ทบเป็น2เด้งนะใจเย็นๆนะตั้งสตินะคะนักลงทุนเนาะสีฟ้านะคะคือ buy เนาะสีชมพูนะคะคือ sell เนาะถ้านักลงทุนนะคะยังไม่เคยซื้อหุ้นมาก่อนเนาะนักลงทุนก็สามารถมาพิมพ์อักษรย่อนะคะหรือชื่อหุ้นที่นักลงทุนอยากจะซื้อเนี่ยนะคะตรงแถบตรงนี้นะครูเคยพูดอะไรทิสโก้ทิสโก้ก็พิมพ์ตรงนี้นะสนใจอะไรสนใจ SCB ก็พิมพ์ SCB ตรงนี้นะคะมันก็จะขึ้นมานะคะให้เราเลือกว่าเราจะซื้อหุ้นหรือว่าซื้อกอง REIT หรือซื้อกองหรือซื้อETF ตัวไหนนะคะอย่างตัวนี้นะคะยกตัวอย่างเฉยๆเนาะครูพิมพ์นะคะวันนี้ครูพูดถึงตัวนี้ด้วยนะคะ WHAIR นะคะนะกอง REIT ของ WA นะคะครูก็พิมพ์เลย WHAIR เนาะนะมันก็เข้ามาที่หน้านี้นะคะโอเคถ้านักลงทุนอยากซื้อจริงๆนะตั้งสติไว้นะคะเรากำลังจะซื้อหุ้นแล้วนะคะนักลงทุนเนาะเราก็มาตรง buy ตรงนี้buy ตรงนี้นะคะเราก็พิมพ์ชื่อหุ้นนะขั้นตอนที่1ค่ะถ้านักลงทุนอยากจะซื้อหุ้นนะคะเพียงกดมาที่แถบ buy and sell นะคะเลือกแถบ buy นะคะสีฟ้านะสีฟ้าเนาะพิมพ์อักษรย่อนะคะของหุ้นนะคะหรือว่ากอง REIT หรือว่ากองทุน ETF ใดๆหรือ DR ก็ได้นะคะเหมือนกันเลยนะคะพิมพ์ไปตรงนี้นะคะจากนั้นนักลงทุนก็ใส่ volume ว่านักลงทุนจะซื้อเท่าไหร่นะคะขั้นต่ำของการซื้อของบนตลาดหุ้นไทยที่กระดานปกตินะคะคือ100หน่วยนะครูครับขั้นต่ำในการซื้อหุ้นไทยต้องใช้เงินเท่าไหร่ไม่ได้กำหนดเป็นบาทกำหนดเป็นจำนวนหน่วยนะคะเช่นอย่างกอง WHAIR ตัวนี้นะคะนักลงทุนราคา 5.90 บาทนะดังนั้นเนี่ยซื้อขั้นต่ำก็คือ 590 บาทเนาะก็คือ 100 หน่วยนะคะถ้ามันราคาแบบเดลต้าเท่าไหร่ละ180นะออกออเดอร์หนึ่งก็ใช้เงิน 18,000 บาทเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องใช้เงินเริ่มต้นเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับว่าสินทรัพย์ที่เราจะซื้อมันราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องออกออเดอร์ขั้นต่ำ100ออเดอร์100ตัวนะคะ100หน่วยนะคะนักลงทุนเนาะใส่ราคาใส่ volume นะคะที่นักลงทุนอยากจะซื้อตรงนี้เนาะใส่ราคาที่อยากจะได้นะวันนี้ครูครับ WHAIR 5.90 บาทครับผมอยากจะซื้อ5.80 บาทไม่มีใครว่าอะไรคุณนะ <laughs> คุณจะพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้นะคุณจะพิมพ์5.20 บาทก็ได้นะมันก็ไปอยู่ข้างล่างนะคะนะไม่มีใครขายนะก็ต้องรอต่อไปเนาะหรือถ้าคุณพิมพ์เกินนะสมมุติคุณไปพิมพ์6.80 บาทนะคุณบังเอิญเคาะนะคะคุณจะได้ราคาปัจจุบันไม่ต้องกังวลนะคะนะราคาปัจจุบัน5.90 บาทนะคะที่เขาแบบที่เขามีการ matching กันอยู่จริงป่ะบางทีครูก็พิมพ์ผิดบางทีครูก็พิมพ์ผิดนะคะไปพิมพ์6.80 บาทรีบนะคะนะพิมพ์เกินไปต้องหุ้นละบาทจริงป่ะแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะต่อให้คุณพิมพ์ราคาสูงเกินไปนะคะมันก็จะได้ราคาตลาดนะคะที่ถูกที่สุดนะคะที่ทำให้คุณซื้อได้นะคะนะระบบของ Streaming มันเป็นแบบนั้นนะคะนักลงทุนเนาะแล้วก็กดรหัส PIN ให้เรียบร้อยนะคะเป็นวัน6หลักเนาะแล้วก็กด buy นะคะนักลงทุนถ้านะคะนักลงทุนนะคะใส่ข้อมูลครบถ้วนนะคะพิมพ์อักษรย่อถูกต้องใส่ปริมาณที่จะซื้อถูกต้องมีเงินเพียงพอใส่ราคาใส่ PIN แล้วกด buy นะคะเท่านี้เองนะคะนักลงทุนก็เป็นกระบวนการซื้อหุ้นแล้วเนาะทีนี้ประเด็นก็คือนะคะไม่ใช่ว่านะคะเราอยากซื้อเท่าไหร่นะแล้วเราจะได้นะคะยกตัวอย่างเนาะนักลงทุนเนาะอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้ WHAIR นะครูครับนะผมไม่รอต่อราคาเลยครับนะครูครับผมซื้อ5.90 บาทเลยเนาะบางทีคุณพิมพ์ราคา5.90 บาทเนี่ยนะคะนักลงทุนต้องดูก่อนว่าราคา5.90 บาทอ่ะมันอยู่ฝั่ง bid หรือว่าอยู่ฝั่ง offer อันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มือใหม่ไม่ค่อยรู้เนาะราคาที่คุณเห็นล่าสุดนะดูตรงนี้นะคะนักลงทุนเนาะราคาที่คุณเห็นสุดท้ายตรงนี้นะคะมันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณอยากได้หุ้นตัวนั้นๆเลยอ่ะคุณเคาะที่ราคานั้นเลยแล้วคุณจะได้นะราคาที่มันขึ้นตรงนี้นะคะนักลงทุนมันคือราคาสุดท้ายที่มีการซื้อขายนะจำไว้นะราคาที่มันขึ้นอยู่นะคะเป็นราคาล่าสุดนะคะคือราคาสุดท้ายนะคะที่เกิดการซื้อขายเกิดขึ้นเนาะบางทีนะคะมันไม่ได้อยู่ฝั่งoffer นะบางทีมันอยู่ฝั่ง bid นะคะแต่มันไม่ได้หมายความว่านักลงทุนจะซื้อได้ราคานี้เสมอไปนะคะต้องดู bid offer ด้วยนะคนเล่นหุ้นต้องดู bid offer ได้นะจริงป่ะนะดู bid offer ดู bid offer คืออะไรนะโหภาษาหุ้นเนี่ยนะคะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักกันนะคะครูอธิบายเรื่อง bid offer ให้ฟังนิดนึงนะคะ วันนี้นานหน่อยนะทำไปทำมาเยอะอีกแล้วนะคะนี่คือฝั่ง bid นี่คือฝั่ง bid นี่คือฝั่ง bid เนาะนี่คือข้อมูลของ WHAIR นะคะ5.90 บาทเนาะฝั่ง bid คืออะไรครับครูฝั่ง bid คือการที่มีคนรอซื้อฝั่ง bid คือรอซื้อนะเอาเงินมารอซื้ออยู่นะคะว่ารอซื้อ WHAIR ที่ราคา5.80 บาทเนี่ยรอซื้ออยู่ 13,800 หน่วยนะรอซื้ออยู่นะคะที่ราคา5.85 บาทเนาะแล้วก็มีคนขายฝั่ง offer คือฝั่งคนขายนะคะคุณต้องมีของก่อนนะคุณถึงจะมาขายได้จริงไหมฝั่งคนขายเนี่ยนะคะเขามีของ WHAIR ที่เขาเคยซื้อไว้ในอดีตจริงไหมเขารอขายอยู่ที่5.90 บาทนะคะ 109,700 หุ้นเห็นปะฝั่ง offer ฝั่ง bid คือเสนอซื้อเอาง่ายๆฝั่ง bid คือมีคนเสนอซื้อนะคะณปริมาณนะคะแล้วก็ณราคาตรงนี้จริงปะมันก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะขึ้นฝั่ง bid เนี่ยมันจะขึ้นราคาที่แพงที่สุดขึ้นมาก่อนมันเหมือนคนที่แบบเสนอซื้อนะคะเสนอซื้อได้แบบราคาดีที่สุดอะยกมือแพงสุดอะอะไรแบบนี้นะคะส่วนฝั่ง offer นะคะก็คือฝั่งของการเสนอขายนะคะการเสนอขายก็จะไล่จากราคาที่ถูกที่สุดนะคะไปเรื่อยๆจนถึงแพงที่สุดจริงไหมโอเคนะดังนั้นเนี่ยประเด็นก็คือนะคะราคาที่นักลงทุนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะบางทีเนี่ยมันอยู่ฝั่ง bid ดูแบบนี้นะถ้าวันนี้นักลงทุนอยากได้ WHAIR และยอมซื้อ5.90 บาทนะคะนักลงทุนจะได้ของเลยนะคะถ้าซื้อไม่เกิน 109,700 หุ้นนะเคาะไปเลยนะคะ5.90 บาทนะคะเพราะมีคนรอขายให้นักลงทุนอยู่ 197,000 เอ้ย 109,700 หุ้นจริงไหมดังนั้นเคาะ 100,000 หุ้นนะได้ของเลยนะคะที่ราคา5.90 บาทเนาะแต่ประเด็นคืออย่างนี้นักลงทุนมาดูตรงนี้สมมตินะวันนี้นะครูอยากได้ LHSC นะวันนี้พูดแต่กอง REIT แล้วกันเนาะนี่ค่ะราคาของ LHSC นะกอง REIT ของ Land and House นะคะ Shopping Center นะคะนะLHSC นะคะวันนี้ราคาล่าสุดของ LHSC นะคะอยู่ที่11บาท10 90 ตังค์นะครูครับนะผมอยากได้ LHSC ครับผมอยากได้กอง REIT นะคะของ Land and House Shopping Center ครับนะ11บาท90นะคุณก็ไปเคาะ11บาท90ปรากฏไม่ได้ของนะปรากฏไม่ได้ของเพราะอะไรเพราะอย่างที่ครูบอกเนาะราคาที่มันเกิดขึ้นนะคะในหน้า Streaming นะคะไม่ได้แปลว่าเป็นราคาที่นักลงทุนสามารถซื้อได้เลยนะราคาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะคือราคาสุดท้ายนะคะที่มันมีการ matching กันหมายความว่าไงนะคะหมายความว่านักลงทุนมาดูตรงนี้นะคะ1บาท90เนี่ยนะคะมันไม่ได้อยู่ฝั่ง offer นะคะมันอยู่ฝั่ง bid มันอยู่ฝั่ง bid เห็นไหมมันมีคนรอซื้อนะคะอยู่ 49,800 หุ้นนะคะที่ราคา1 11บาท90นะแปลว่าอะไรแปลว่าออเดอร์สุดท้ายอ่ะมีคนขายมีคนขายใส่นะคะที่ราคา11บาท90ดังนั้นวันนี้ถ้านักลงทุนอยากได้ LHSC แล้วอยากได้11บาท90อ่ะแล้วนักลงทุนส่งคำสั่งไปอ่ะนักลงทุนจะไม่ได้ของนะคะต้องไปต่อแถวนะเพราะว่ามีคนรอซื้อจริงไหมนะมีคนรอซื้ออยู่ 40,000 กว่าหุ้นจริงไหมคะนักลงทุนก็ต้องไปต่อแถวนะคะหลังจากคนที่ 49,800 ตรงนี้เนาะโอเคค่ะนะประเด็นที่ครูอยากจะบอกก็คือเนาะราคาไม่ทันใช่ไหม <laughs> ไม่ทันกลับไปดูที่บ้านแดงนะเดี๋ยวครูไป slow เอาตรงนั้นนะคะดังนั้นอย่าง LHSC นะคะนักลงทุนเนาะราคามันอยู่ที่ฝั่ง bid เนาะถ้าคุณจะซื้อนะคะที่ราคา10 11บาท90จริงๆเนี่ยนะคะนะมันไม่มีคนขายราคานี้ไม่มีคนขายไม่มีคนรอซื้ออยู่เนาะคุณก็ไปต้องไปต่อแถวตรงนี้ไปต่อแถวตรงฝั่ง bid ตรงนี้นะคะส่งคำสั่งไปหมื่นหน่วยถ้าคุณส่งคำสั่งไปหมื่นหน่วยปุ๊บเนี่ยนะคะฝั่ง bid ก็จะมีคนซื้อนะคะเพิ่มขึ้น 10,000 หน่วยกลายเป็น 19,800 หน่วยนะคะนี่คือเรื่องของการดู bid offer นะคะในแอป Streaming นะคะถ้าอยากเคาะครูจะชอบงี้นะเวลาครูอยากได้อะไรเนี่ยนะคะครูเคาะขวาคำว่าเคาะขวาคืออะไรเคาะขวาเคาะฝั่ง offer นะวันนี้ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ LHSC เลยคุณต้องเคาะขวานะคุณต้องไปเคาะที่ราคา12 บาทคุณจะได้ของทันทีนะคะไม่ต้องมาต่อแถวนะคะนักลงทุนมันเป็นแบบนี้นะคะนี่คือหน้าตานะคะของแอป Streaming นะคะถ้านักลงทุนกดคำสั่งซื้อและได้ของจริงๆนะเคาะขวาได้ offer จริงๆเนี่ยมันก็จะเกิดการ matching พอ match เสร็จปุ๊บนะคะนักลงทุนก็จะมีหุ้นนะคะเงินนักลงทุนก็จะเสียตังไปเนาะเท่ากับราคาหุ้นนะคะบวกกับพวกค่าคอมมิชชั่นแล้วก็VAT service ต่างๆนานานะคะและนักลงทุนก็จะได้ Land and House SC นะได้ WHAIR ได้ Tisco ได้ SCB นะคะเข้ามาในพอร์ตการลงทุนพอร์ตผมอยู่ไหนครับครูดูแถบข้างล่างดูแถบข้างล่างนี้นะพอร์ตของนักลงทุนก็จะอยู่ในแถบที่3นะคะในแอป Streaming นะคะมันก็จะขึ้นมานะคะว่านักลงทุนมีอะไรบ้างนะคะมีต้นทุนเท่าไหร่มีกำไรขาดทุนเท่าไหร่มีจำนวนกี่หน่วยนะคะนี่ก็คือพอร์ตแสนรักของเรานะคะนักลงทุนนะก็คือพอร์ตหุ้นไทยนะคะในแอป Streaming เนาะโอเคค่ะนะคะนักลงทุนเนาะดังนั้นวิธีการทั้งหมดนะคะที่ครูพูดมาวันนี้นะคะก็คือวิธีการนะคะเข้าซื้อหุ้นปันผลเข้าซื้อกอง REIT นะคะแล้วก็ถือมันไปนะคะข้ามเครื่องหมาย XD เนาะหน้าที่ของคุณนะคะคือการหาหุ้นที่ดีนะหากอง REIT ที่ถูกใจนะคะหาเงินปันผลที่มันเซ็กซี่นะคะ หาจุดที่ดีนะคะของสินทรัพย์ที่ดีนะคะแล้วคุณก็ซื้อแล้วก็ถือข้ามเครื่องหมาย XD ไปเนาะเงินก็จะโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ของคุณนะคะเพื่อรับเงินปันผลเวลาเงินปันผลโอนเข้ามาอีกนิดนึงเนาะเมื่อกี้ครูพูดแล้วเนาะว่าเรามีบัญชีหุ้นนะคะเรามีพอร์ตหุ้นอยู่ในแอป Streaming จริงไหมนะทุกคนเนาะแต่ว่าเราก็จะมีนะคะบัญชีเงินฝากธนาคารที่เรียกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่เราได้ผูกไว้กับพอร์ตหุ้นของเราเนาะเวลาเงินปันผลไทยหุ้นปันผลไทยมันโอนเข้ามามันไม่ได้โอนเข้ามาในพอร์ตหุ้นนะมันไม่ได้โอนเข้ามาในนี้นะ <laughs> มันโอนเข้ามาในนี้ไม่ได้นะคะเงินปันผลของนักลงทุนเนี่ยเวลานักลงทุนได้รับเนี่ยนะคะมันจะโอนนะคะเข้าไปในบัญชีออมทรัพย์บัญชีเงินฝากออมทรัพย์แหละค่ะที่นักลงทุนได้ผูกไว้กับพอร์ตหุ้นมันแยกกันมันแยกกันมันไม่ได้มา auto reinvestment อะไรให้นักลงทุนเลยนะคะนะเวลานักลงทุนได้ปันผลจากทิสโก้ปุ๊บเนี่ยเวลาโอนเงินเข้ามาเนี่ยนะคะมันก็จะโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารของเรานะพร้อมกับพวกแบบเอกสารในการกำกับภาษีเนาะใบ50ทวิที่เราต้องเอาไปจัดการภาษีต่อไปนะคะนี่คือกระบวนการนะคะในการเปิดแอปพลิเคชันนะคะนะแล้วก็ซื้อนะคะหาจุดซื้อที่ดีซื้อถือข้ามเครื่องหมาย XD แล้วก็รับเงินปันผลเนาะจริงๆทั้งหมดเนี้ยที่ครูเล่ามาเนี่ยกี่นาทีเนี่ย <laughs> ทั้งหมดเนี้ยประมาณ20นาทีกว่าๆเนี่ยนะคะเป็นวิธีการที่ไม่ได้ยากเลยนะแล้วคุณก็เหงื่อไม่ออกสักหยดด้วยนะการลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินไทยเนี่ยนะคะนักลงทุนเนาะนักลงทุนเหงื่อไม่ออกสักหยดเลยนะคะนะแต่แลกกันนะคะอาจจะน้ำตาตกได้ถ้าคุณไม่ศึกษามันดีพอเนาะคุณก็อาจจะขาดทุนจากการลงทุนก็ได้โอเค